ไหนๆก็มาให้ถึงแหละ
โอ้มันสิเป็นจังไดแล้วงวด
มีแนวฝาก FC บ่อยากจะมาหาพ่อได้มีแนวฝาก
แต่ว่ามันอันนั้นเนี่ยมันก็เจ้าเมาไปซื้อเนาะ
ครับตัวใดครับ
มีแต่ก็เจ้าเมาไปซื้อมันไปดอนปูตาบัดที่นี่
สาธุขออนุญาต
อ๋อดอนปูตา
ขออนุญาตเนาะเสียง
ก็เจ้าเพิ่น เอาไปให้สัมภาษณ์อยู่หันว่านี่โอ้เราบอก ไปเบิดอ๋อมันคือเป็นจังซั่นเนาะบัดนี้
บอกหมดชื่อวัดบอกฮอดวัดเนาะ
โอ้ยบอกซื้อวัดอีกโอ
บอกซื้อบ้าน
้
โอ้ย
นั่นเขาจะว่าให้
ยังแต่สิบอกฮอดชื่อคน
แมนแมน ก็แล้วเพิ่นบอกจังไหนที่
มันเกิดมันอันตรายตัว
แมนถูกต้องปู่
บางเที่ยเจ้าอาวาสเจ้าคณะอำเภอได้ยินรู้จักแล้วมันยาก
มันบ่แม่น ทั้งสำนัก
มัน
อันนั้นเขาเจ้าสำนัก
สำนักพุทธมันยาก
ใช่ใช่
พุทธเขาเจ้านั่นแหละ
ก็บอกชื่อก็บอกชื่ออย่างอื่นเนาะ
คือบ้านคือยังไงไว้พร้อม
ชื่อ ปู่ 40
โฆษณาคักโพดผู้โฆษณาก็ได้
ก็เจ้าไปบะ
บอกว่า
ดอนปูตาปูซีปะขาว
อ๋อ
วันนี้ก็เจ้าเพิ่นไปให้สัมภาษณ์อยู่หั่น
เพิ่นก็บอกว่าช่องคุมทรัพย์พญานาคเด้อเบอร์โทร
คนกับบ้านใกล้ๆกันนี่ละ
แต่เราก็บ่รู้เนาะบ่เคยหาปู่จักเทื่อแต่ว่าดิ
บ่เคยมาจักเทื่อ
ก็เลยเอ๊ะทำไมมีคนกับช้างคุมทรัพย์พญานาคแล้ววะ
ครับ
ก็เลยอย่างนี้ก็สงสัยบุญสัมพันธ์อยากให้มานะปู่
อันนี้อันโยมคุมทรัพย์พญานาควะ
ครับผม
ครับผม
อันนี้
อันนี้คนกับสร้างครับ
มันก็ช้าง
คนกับช้าง
นี่ก็บาวสารทิศแก่น
โอ้
อ่อนซ้อนที่อีสานครับ
นี่ออนซอน
ที่อีสานครับ
โอ้
เคยได้เบิ่งมาครับ
ติดตามอยู่ทุกคน
ติดตามตี
ตามอยู่
ติดตามทุกคนอยู่
FC ให้มาหลายเทื่อแต่บ่เคยมาจักเทื่อ
ครับ
เป็นบุญ
ตะกี้ก็ให้ตะกะเจ้ารุ่นกันธรรมดาซื่อ รุ่นไปรุ่นมามันพวก ก็แย่งหมด9288มัน
อ๋อ
งวดนี้หมู่ผมขออนุญาตลงคลิปได้บ่ครับผมเอาแต่ตัวเลขไปนะครับ
เอาแต่เสียงปู่นะเพราะเสียงกับตัวเลขเอา
เอาแต่เสียงบ่ ถ่ายรูปบ่ถ่ายโตสินะครับถ่ายไปจังซี่นะครับปู่
เอาไปมันว่าเป็นหยัง
เก่งเติบแล้วติ ครับก็เลยว่าอยากสิให้ FC ว่าจะมาขอตัวเลขนำปู่ให้ FC เพิ่นที่เพิ่นติดตามที่เพิ่น ว่าให้ติดตามให้แน่สินะครับครั้งแรกนะครับที่ผมมานะครับผม ก็เลยว่าสิ อยากได้ตัวเลขนำไปฝาก FC เพิ่นนะครับผมสำหรับงวดวันที่16สิฮอด ถ้าได้เป็นสะพานบุญครับเป็นของขวัญปีใหม่ให้หมู่แฟนช่องหมู่ผู้ใดเพิ่นอันนี้นะครับ
ก็จะลงอยู่ดอก
ครับ มีโตมักหรือบ่ครับตอนนี้
ตัวมัดมันก็มีนะครับเดี๋ยวจะพุ่นแล้วครับ
ให้ปู่เขียนให้กันเลย
เข้าเลยครับ
โอ้เนี่ยนะ
ของงวดนี้
ตัวใดครับ
ปู่
โอ้ ตัวใดชุดนี้บ่
ชุดนี้
แม่น
ชุดนี้เท่านั้น
แต่ละงวด
ชุดนี้เท่านั้น
อันนี้สถิติ
สถิติอ๋อ
สถิติแต่ละงวดนี่สิ
ครับผม
อันนั้นงวดตรงใด
นี่นะครับผมท่านผู้ชม
สถิตินะฮะคุณผู้ชม
สถิติเก่า
สถิติเก่าเขาทุกงวด
เต็มสูตรเต็มสูตร
สูตรคำนวณเนาะ
ทั้งเก่าทั้งใหม่
แคปหน้าจอแคปได้เลยครับเด้อนี่ครับมองนี้เลยครับท่านผู้ชมนี่แคปหน้าจอนะครับผม
เป็นสูตรคำนวณ
นี่
ตัวกากบาทบ่เอา
ตัวกากบาทบ่เอาครับเป็นหยังคือบ่เอาครับปู่
มันบ่ออกเสีย
นะบอก
ผมบอกจากเธอป่ะปู่
เป็นเลขอาถรรพ์คือ84นะบ่ที่แข็งแห้งนะ
แม่น เฮ็ดให้มันเต็มสูตรไปสิ
โอ
มัน้เป็นสูตรคำนวณเนาะครับผม
นี่คืองวดจังซี่
ครับ
งวด40อัน4940จังซี่แม่นบ่
ครับ
มันมี41เฮาบ่เอาจังซี่นะมันก็มาออก 40จังซี่
ครับ กะกากบาทออกว่าบ่เอากับบ่เอาอีหลีบ่ออกอีหลี
อันส้มมานี่ก็ยัง92นี่90 91 92บ่เอา
ครับท่านผู้ชมนะครับผมนะครับแคปหน้าจอได้แคปนะครับแล้วเฮาสีบ่ขึ้นตัวเลขดนนะครับผมนะครับ
มันออก 92 อันนี้สถิติที่ปล่อยให้เจ้าแต่ก็เจ้าเริ่มมาเอานะ
แคปหน้าจอได้นะครับ แสดงว่าเขามาตกงวดนี้คือว่าเป็นงวดที่10แม่นบ่ครับนี่ตามสถิติที่เขียนมานี่ครับผม
แม่นที่ก็
งวดที่10 แล้ว
ครับงวดที่10นะครับผม
จะมาเอา ก็จะมาเอา10งวดแล้ว
92กับแม่นแต่งวันที่
บ่ผ่านแล้วตัวเนี่ย
904ตัวนี้
ผมผ่านจากตัวเลยตัวนี้
บ่ทันได้พลาดเลย
เก้างวด
เก้างวด
สถิติ
ต้องพลาดแน่คืองวดได้เห็นนะ
เก้างวดบ่ผ่านจักงวด อันนี้งวดที่10
คืองวดมันได้ให้ก็จะเอาไปจังซี่
ครับ
75 76 86 26กันมา
นี่ที่84เขาตัวนี้นี่84เขาของงวดวันที่
แม่ นมันเข้า ตัวไปให้ก็จะเอาซื้อ
ทั้งหมด
ที่ให้โตขาด
มันเต็มสูตร
ขีดออกเนาะ
อันนี้เต็มสูตรมาแล้วได้เนี่ย
งวดนี้มั่นใจเต็มสูตร
งวดนี้คือตัวนี้เนาะ
แต่กำมันใจคู่งวดนะก็
งวด
มันจะสูงวด
จะอยากลงหน่อยจังซี่นะก็
พยายามบีบให้น้อยลงให้ตัวเลขน้อยลงบัดทีนี้ก็เฮ็ดให้ลงทุนน้อยลง
แม่น ล่างอย่างเดียวไม่ต้องกลับ
ไม่ต้องกลับบ่ปู่อ๋อ
ครับผมขออนุญาตเผยแพร่เดี๋ยวบ่ครับในจุดนี้นะครับขออนุญาตเผยแพร่ให้ FC เพิ่นเด้อครับเด้อ
เสีย
นะครับขออนุญาตเผยแพร่
ตอนที่ ปล่อยกับปล่อยได้อยู่แต่ว่าเรา
ครับผมบ่เอาเบอร์โทรบ่เอาหยังลงดอกครับผม
เอาเบอร์โทรลง
ลงยังไง
ครับจังซี่นะครับ
เอาเบอร์โทรเอา
เป็นครั้งแรกเลยครับที่หมู่ผมทีมงานนะครับหมู่ทีมงานห้องกับสร้างบ่าวอีสานที่แก่นออนซ่อนทินอีสานอ้ายของพ่องแล้วก็พี่ขุมทรัพย์พญานาคที่เดินทางมาหาปู่สำหรับมื้อนี้ครับเป็นที่ครั้งแรกนะครับผมที่ว่าหมู่ผมเคยให้เบอร์โทรให้หยังไปหมู่ผมบ่เคยได้ให้จักเที่ยนะครับทางทีมงานหมู่ผมนะครับ
ซื้อปู่ บ่เคยมาจะ
บ่เคยมานะครับ
สงสัยอยากให้มาที่นี่นะก็เลยเอ่ย
มันอยู่สองหลักคือหลัก8กับหลัก9เป็นหลัก10มันก็จะมีอยู่84 85 86
8 8 4 8 5 8 6
94 95 96
9 4 9 5 9 6นะครับท่านผู้ชม
บ่ต้องกลับล่างอย่างเดียว
ครับ ล่างอย่างเดียวนะครับท่านผู้ชมนะครับผมเตรียมท่านผู้ชมเตรียมการจดไปเด้อนะครับผมเดี๋ยวเห็นมินจานให้อีกรอบนะครับท่านผู้ชมนะครับสำหรับตัวเลขนะครับผมนะครับสำหรับตัวเลขเด้อปู่บอกมาแล้วนะครับผมนะครับเตรียมปากกาจดเลยนะครับผม นะครับ8 4 8 5 8 6 9 4 9 5 9 6นะครับ แต่ปู่ชอบที่สุดก็คือ96นะปู่เนาะ ครับปู่40นะครับบอกว่าชอบที่สุด
คาดว่าจะเป็นไปได้
คาดว่าน่าจะเป็นไปได้ที่สุด แล้วก็ตัวเลขที่ชอบที่สุดก็คือ96นะครับท่านผู้ชมนะครับปู40นะครับผมขออนุญาตนะครับผมขออนุญาตปูเด้อในการนำเสนอตัวเลขให้กับ FC นะครับผมปูบ่ว่าหรือว่าเนาะครับผมขอนำเสนอ
ว่าเป็นหยัง
ครับผ่านลงทางสื่อโซเชียลนะครับบ่ว่าจะเป็นช่อง YouTube นะครับคนกับสร้างเดี๋ยวขออนุญาตนำลงนะครับเด้อนะครับทางปูก็อนุญาตแล้วนะครับสำหรับเบอร์โทรนะครับผมกับทางปูนี่ยังบ่ทันอนุญาตให้นะครับเนาะ ครับถ้าเกิดว่ามีโศกนำกันจังใดแบบใดก็ช่องทางการติดต่อเดี๋ยวก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะปูเนาะนะครับสำหรับ
แม่น
FC ท่านใดที่มีโศกนะครับผมสำหรับปู40นะครับผมนะครับ ตัวเลขก็ได้มาแล้วเด้อครับเด้อท่านผู้ชมนะครับผมตัวเลขของปู่40นะครับผม นะครับท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ทางบ้านก็เตรียมแคปหน้าจอก็แคปได้เลยนะครับผม นะ ความเป็นมาของตัวเลขนี่มันเป็นสูตรบ่ครับปูคำนวณเอาเฮ็ดเป็นครับ
แม่นสูตรคำนวณ
ครับ
สูตรคำนวณคาดว่าสิเป็นไปได้
ครับ
แต่ว่าก็เป็นไปได้
เป็นจำนวนหลายๆตัวแล้วมาจับหย่อลงให้เหลือน้อยที่สุดแม่นบ่ปู
มันสูตร มันก็บ่เชิงแบบนั้น
ครับ
มันสิเป็นสูตรเดียวจังซี่นะ
ครับสูตรเดียว
สูตรเดียว บีบให้มันออกมาแบบใดซื่อๆ
ครับแช่ว่าสิให้มาเป็นตัวใดที่สูตรที่คำนวณออกมาแล้วสิได้ออกมานะครับผมตามสถิตินี่ของปูนี่เขามาประมาณเท่าไหร่แล้วครับตามสถิตินะครับ
เข้ามา 22งวด
22งวดซ้อน
งวดนี้เป็นงวดที่23
งวดนี้เป็นงวดที่ 23
งวด 23 เนาะ
มีเว้นมีอะไรไหม
บ่เว้น
ต่อ
บ่
ต่อ
เนื่องเลย
เว้นเลย
เนื่องเลย
อ๋อ นะครับผมนะครับ
มันจะเป็นแบบนี้
ปู่นะครับปู่ยืนยันบอกเลยนะครับผมท่านผู้ชมนะครับ22งวดนะครับผมที่ผ่านมา
ถ้าเอาเต็มสูตรมันเด้
ครับคันเอาเต็มสูตรเลย
ตามที่ว่ามันเนี่ย
นะครับโอ้สาธุสาธุนะครับผมตัวเลขก็บ่หลายหางเนาะปู่เนาะ
คันเซ่ครับเป็นตัวเน้นตัวเด่นงวด84มันบ่เข้ามันออกตัวบ่เด่น
ตัวบ่เด่นครับแต่ก็อยากให้สิให้ลงทุนทั้ง6หางทั้ง12 ประตูเนี่ยเนาะครับ
แม่นแม่นแม่น มันสิแน่นอนกว่ากัน
ก็สิแน่นอนกว่าเฮาบ่ต้องไปแยกไปเอาออกว่าตัวใดตัวใดเป็นตัวเด่นตัวใดเป็นตัวมัก เฮาเอาตัวที่ปูให้ไปเลยนะครับ6หางนี่แหละ
มัก
ที่ผ่านมานี่
เจ้าของมักตัวใดก็เน้นเอา
ว่ามันบ่พลาด
ครับตามที่ผ่านมา
แต่ว่าไปทางหน้า เอาแต่บุญแต่วาสนาของเฮา
แม่นบางคนนี่เห็นแล้วแต่แคปไว้แล้วว่าสิลงทุนก็บ่ได้ลงทุนก็ที่เหลือก็คือว่าอยู่ในดวงแล้วก็วาสนาเนาะปู่เนาะ
ผู้ที่ก็จะมาเห็น
ครับ
เบิ่งก่อนเบิ่งก่อนกับเบิ่งเป็น10งวดกับว่าถ้าได้ซื้อจักเที่ยก็มีจังซี่นะ
ครับผมแม่นอยู่
บ่ถึงบ่จักเที่ยก็มี
ครับเพราะลางคนนี่เห็นอยู่แคปหน้าจอไว้นะครับผมเห็นแล้วก็แคปหน้าจอไว้แล้วบางเที่ยก็บัดนำสิลงเอาไปลงทุนกลับลืมนะครับพอออกมาแล้วก็โอ้ยเสียดายเด้นะครับผมก็จังว่านะครับก็ คือจะบอกนะครับเป็นก็อยู่ในดวงและก็วาสนาเนาะปู่เนาะครับผม
โศกมันไปนำกัน
ครับส่งมาไปนำกันปู่ก็บอกให้นะครับผม8 4 8 5 8 มานี่นะปู่ อยู่บ่ได้ครับ ขออนุญาตเด้อปู่เด้อครับเอาตัวเก่าแล้วสิสอบถามเรื่องเล่า
เอาตัวนี้บ่
ครับการนมัสการครับปู่
เจริญพร
ครับเป็นจังไดน้องวดนี้ครับผมนะครับขออนุญาตนะครับเด้อขออนุญาตนำเสนอนะครับผมขออนุญาตปู่เด้อครับเด้อนะครับผมจังคนกับสร้างนี่ก็กำลังเคยเข้ามาครั้งแรกมาหาปู่40นะครับผมก็มาครั้งแรกก็เลยว่าอยากสิขอตัวเลขนะครับขอโชคสูตรหวยคำนวณสูตรคำนวณของปู่นะครับผมให้กับ FC นะครับผมนะครับสำหรับสูตรนี้ปู่ได้หรือเปล่าครับนี่ครับ
ก็ตาม
ครับเนาะ เก่งเติบเลยที
นั่นบ่เป็นหยัง
ครับก็เลยว่าอยากสิให้ FC ว่าจะมาขอตัวเลขนำปู่ให้ FC เพิ่นที่เพิ่นติดตามที่เพิ่น ว่าให้ติดตามให้แน่สินะครับครั้งแรกนะครับที่ผมมานะครับ ผมก็เลยว่าสิ ได้ตัวเลขนำไปฝาก FC เพิ่นนะครับผมสำหรับงวดวันที่16สิฮอด ถ้าได้เป็นสะพานบุญค่ะเป็นของขวัญปีใหม่ให้หมู่แฟนช่องหมู่ผู้ใดเพิ่นอันนี้นะครับ
ก็จะลงอยู่ดอกติ
ครับ มีตัวมักหรือบ่ครับตอนนี้ครับ
ตัวมักมันก็มีนะครับ เดี๋ยวจะพูดเลยครับ
ให้ปู่เขียนให้กัน
เดี๋ยวเข้าเลยครับ
โอ้เนี่ยนะ
ไป
จัด
ของงวดนี้
ตัวใดนะครับ
ปู่
โอ้ ตัวใดชุดนี้บ่
ชุดนี้
แม่นแม่น
ชุดนี้เท่านั้น
แต่ละงวด
ชุดนี้เท่านั้น
อันนี้สถิติ
สถิติอ๋อ
สถิติแต่ละงวดซื่อๆ
ครับผม
อันนั้นงวดตรงใด
นี่นะครับผมท่านผู้ชม
สถิตินะคุณผู้ชม
สถิติเก่า
ตีเก่าเขาทุกงวด
เต็มสูตรเต็มสูตร
สูตรคำนวณเนาะ
ทั้งเก่าทั้งใหม่
แคปหน้าจอแคปได้เลยครับเด้อนี่ครับมองนี้เลยครับท่านผู้ชมนี่แคปหน้าจอนะครับผม
เป็นสูตรคำนวณ
นี่
ตัวกากบาทบ่เอา
ตัวกากบาทบ่เอาครับเป็นหยังคือบ่เอาครับปู่
มันบ่ออกแค่เสีย
นั่นบอก
ผมบอกจากเธอป่ะปู่
เป็นเลขอาถรรพ์คือ84นะบ่ว่าที่แข็งแห้งนะ
แม่น เฮ็ดให้มันเต็มสูตรซื่อ
โอ
มันเป็นสูตรคำนวณเนาะครับ
้
นี่คืองวดจังซี่
ผม ครับ
งวด40อัน4940จังซี่แม่นบ่
ครับ
มันมี41เฮาบ่เอาจังซี่นะ มันก็บ่ออก 40จังซี่นะ
ครับ กะกากบาทออกว่าบ่เอากับบ่เอาอีหลีบ่ออกอีหลี
อันส้มมานี่ก็ยัง92นี่90 91 92บ่เอา
ครับท่านผู้ชมนะครับผมนะครับแคปหน้าจอได้แคปนะครับแล้วเฮาสีบ่ขึ้นตัวเลขดนนะครับผมนะครับ
มันออก 92 อันนี้สถิติที่ปล่อยให้เจ้าแต่ก็เจ้าเริ่มมาเอานะ
แคปหน้าจอได้นะครับ แสดงว่าเขามาตกงวดนี้คือว่าเป็นงวดที่10แม่นบ่ครับนี่ตามสถิติที่เขียนมานี่ครับผม
แม่นที่ก็
งวดที่10 แล้ว
ครับงวดที่ 10นะครับผม
จะมาเอา ก็จะมาเอา10งวดแล้ว
92กับแม่นตั้งแต่งวดวันที่
บ่ผ่านแล้วตัวน่ะ
904ตัวนี้
ผู้ผ่านจากตัวเลยตัวนี้
ว่าท่านได้พลาดเลย
เก้างวด
เก้างวด
สถิติ
มันพลาดแน่คืองวด
เก้างวดบ่ผ่านทั้งงวด
อ๋อ
ใดเห็นนะ
อันนี้งวดที่10
นี่เลย
คืองวดวันใดให้ก็จะเอาไปจังซี่
ครับ
75 76 86 26กันมา
นี่ได้84เขาตัวนี้นี่84เขาของงวดวันที่
แม่น แม่นมันเข้าตัวไปให้ก็เจ้าซื่อ
ทั้งหมด
ให้โตขาด
มันเต็มสูตร
ขีดออกเนาะ
อันนี้เต็มสูตรมาแล้วได้เนี่ย
งวดนี้มั่นใจเต็มสูตร
งวดนี้คือตัวนี้เนาะ
แต่กำมันใจคู่งวดแล้วก็
ของงวด
มันจะสูงวด
เจ้าอยากลงหน่อยจังซี่นะก็
พยายามบีบให้น้อยลงให้ตัวเลขน้อยลงบัดทีนี้ก็เฮ็ดให้ลงทุนน้อยลง
แม่น ล่างอย่างเดียวไม่ต้องกลับ
ไม่ต้องกลับบ่ปู่อ๋อ
ครับผมขออนุญาตเผยแพร่เดี๋ยวบ่ครับในจุดนี้นะครับขออนุญาตเผยแพร่ให้ FC เพิ่นเด้อครับเด้อ
เสีย
นะครับขออนุญาตเผยแพร่
ตอนที่ ปล่อยกับปล่อยได้อยู่แต่ว่าเรา
ครับผมบ่เอาเบอร์โทรบ่เอาหยังลงดอกครับ
เอาเบอร์โทรลง
เอา
ผมครับจังซี่นะครับ
ลงยังไง
เอาเบอร์โทรเอา
เป็นครั้งแรกแหละครับที่หมู่ผมทีมงานนะครับหมู่ทีมงานฮอดกับสร้างบ่าวอีสานที่แก่นออนซ่อนทินอีสานอ้ายของพ่องแล้วก็พี่ขุมทรัพย์พญานาคที่เดินทางมาหาปู่สำหรับมื้อนี้ก็เป็นที่ครั้งแรกนะครับผมที่ว่าหมู่ผมเคยให้เบอร์โทรให้หยังไปหมู่ผมบ่เคยได้ให้จักเที่ยนะครับทางทีมงานหมู่ผมนะครับ
ซื้อปู่ บ่เคยมาจาก
บ่เคยมานะครับ
สงสัยอยากให้มาที่นี่นะก็เลยเอ่ยถึง